از این بگی. مگه می‌شه اینا چند نفرن؟ چرا تمومی ندارن؟ وای کجا اومدیم؟ دارم می‌میرم از
ติดตามสถานการณ์ที่ประเทศอิหร่านข่าวแจ้งว่าคุกแตกเกิดเหตุ คุกแตกโดยไม่ทราบสาเหตุน่าจะมีเจ้าหน้าที่บางส่วน ปล่อยนักโทษออกจากเรือนจำเป็นไปได้ว่ากลุ่มนี้เป็นนักโทษการเมืองเห็นได้ชัดเจนว่าขณะนี้ กลุ่มต่อต้านอายาตุลเลาะห์คาเมเนอีเริ่มแสดงตัวปรากฏตนชัดเจนว่า พร้อมที่จะโค่นล้มอายาตุลเลาะห์ คาเมเนอี ให้สิ้นไปจากตำแหน่งประธานประเทศอิหร่านเป็นคลิปวิดีโอเผยแพร่จากพลเรือนทั่วไปเจ้าของคลิปวิดีโอบอกว่านี่คือผู้ต้องขังในเรือนจำของอิหร่านซึ่งเป็นเรือนจำท้องถิ่นบางจังหวัดของอิหร่าน พูดง่ายๆว่าคุกแตก อยู่ดีๆมันจะแตกไม่ได้ นอกเสียจากว่าผู้ที่ดูแลห้องขัง เรือนจำของอิหร่านจงใจที่จะปล่อยนักโทษการการเมือง เห็นได้ชัดเจนว่าระบบการปกครองของอิหร่านกำลังจะพังทลายดูไปดูมามันจะคล้ายกับซีเรีย ก่อนที่ซีเรียจะแตกก็มีการปล่อยนักโทษ หรือเรียกว่าคุกแตกถ้ากลุ่มชายเหล่านี้เป็นกลุ่มนักโทษจริงแสดงว่าระบบการปกครองของอายาตุลเลาะห์กำลังล่มสลายขนาดเจ้าหน้าที่จงใจปล่อยนักโทษออกมาแบบนี้ชัดเจน พร้อมที่จะโค่นล้มตำแหน่งอายาตุลเลาะห์ผู้นำอิหร่านเหตุการณ์เกิดขึ้นแบบนี้แสดงว่ากลุ่มต่อต้านผู้นำอิหร่านกำลังปรากฏตัวชัดเจน ถ้าเป็นเรื่องจริงแสดงว่าถ้าเป็นเรื่องจริงนั่นก็หมายความว่าตำแหน่งประธานประเทศของอายาตุลเลาะห์ ต้องสั่นสะเทือนแน่เตรียมตัวไปอยู่รัสเซียพร้อมกับอดีตผู้นำซีเรียบาซาอาซัดได้เลย